มาจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง
เฮ็ดก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องแต่ก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
กับทางตะไคร้
อืม
เอาข้าวเหนียวนี่มามาจ้าพี่น้อง
อืม มันหอมด้วยเนาะ หอมตะไคร้
เนี่ย เอาก็ออก เอามาต้มแล้ว นี่พอครัวกินกับยายสีเลยพี่น้อง เขาก็กิน ต้มมาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดชูสิคนวันนี้มาพบกับช่อง
สาวไหนพาแซ่บอีกแล้ว
สาวในพาแซ่บพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากิน
แซ่บอีกแล้ว
ใส่พันตะไคร้พี่น้อง
ใส่ ไส้ย่างพันตะไคร้
เมนูฮิตพี่น้องเอ้ย ตั้งตามหลังเข้าไปพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องแซ่บๆนำกัน
คนอื่นเขากินอยู่ทางไหน
เบิ่งพี่น้องจังใหม่เก่าใหม่ นะแซ่บๆย่างมาหอมๆเลยพี่น้อง
ผักข้าวก็มีผัก สลัดม่วงแล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้องอันนี้ไผ่สะระแหน่
อืม
มาจ้ามากินนำกันเด้อพี่น้อง
เฮ็ดก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องแต่ก็ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
กับทางตะไคร้
อืม
เอาข้าวเหนียวนี่มามาจ้าพี่น้อง
อืม
เบิ่ง ครั้งแรก
อืม
กลัวว่าจะเอากรรไกรมาตัดไม่ต้อง
มันหอมด้วยเนาะ
เนี่ยเอาก็ออก
หอมตะไคร้
เอามาต้มแล้ว ต้มนี่แหละ
อืม
หั่นออกเนี่ย หั่นออกก็ได้
อืม
ไม่อยากกินตะไคร้ นี่พอครัวกินกับตะไคร้ เนี่ยเราก็ เห็นไหมเออ ทำอย่างสีเลยพี่น้อง เขาก็กิน ต้มมาแล้ว อืม อืม
หอมด้วยเนาะ
ข้าวเหนียวไม่เหนียวก็
อ่า
อืม แบบ น้ำจิ้ม เข้ากันดีเนาะ อืม อืม จ้ะ อืม
ใส่มะโรน
ถ้าจะกินตะไคร้ก็กินได้ มันเป็นสมุนไพร อืม เจะกิน อืม บางคนเขาบอกกิน เป็นไง บ่ อืม เสียงดัง บอกไม่กินข้าว คือหอมบอกกิน อืม เป็นกินนะ
ได้
อืม หอม
หอมนี่เอาย่าง ย่างมันจะหอม
ดูดูดูดิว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  ยังบ่ มือกลางบ่
เป็นเมนูกับแกล้ม
ถ้าเฮ็ดขายปลาปลาว่ามันเท่าไหร่ ถ้าเฮ็ดขายอ่ะ
กินปะ
วะ มีคือปเสียเวลาไป อืม ไปถึงกับมา คือออกมา
เหนียวไหม
ผมมันต้องมาว่ะ สาม สาม เอาไป อืม พอ
อิ่ม
พอแล้วเหรอ ตอนไหนหมดสาม พวกรวมหมดสี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่หมดพี่น้อง ยังเหลือนะพี่น้องอิ่ม
มันอิ่ม
โอ้โหหมดชีบ่ อิ่มพี่น้องเอาแล้วคลิปนี้ก็จบไปจำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องสาวในพาแซ่บได้พี่น้องเด้อเอา
อ๋อสวัสดีสบายด
ครับสวัสดีสบายีดี